ลี่ชอบอ่านหนังสือชอบอยู่คนเดียว แต่ลี่ก็ต้องอยากทำให้ทุกคนมีความสุขนะ ไม่ว่าลี่จะแสดงกิริยามารยาทแบบไหน ถ้ามันไม่สมควรลี่ก็จะปรับปรุงแก้ไข ตัวลี่ก็ไม่ใช่คนฉลาดอะทุกคนลี่ก็ต้องฟังความรู้จากทุกคนถูกปะอ่ะวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าลี่จะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ทันนะคะ เธอจิตใจดีขอบคุณค่ะ จิตใจดีอ่ะลี่ถือว่าลี่โชคดี จิตใจดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ต่อให้ลี่โดนทำร้ายอะไรก็แล้วแต่แต่ชีวิตลี่อ่ะเชื่อไหม ต่อให้ลี่โดนโกงโดนปล้นอะไรก็แล้วแต่มากมาย มันเหมือนต่อให้ลี่ไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยู่เคียงข้าง แต่ลี่ไม่เคยรู้สึกว่าลี่อยู่คนเดียว ในเวลาที่ลี่เศร้าปุ๊บมันเหมือนเสียงข้างในเขาเรียก ลี่รู้สึกว่า ลี่รู้สึกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง <laughs> มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้ลี่พูดจริงๆนะ ขอบคุณนะคะที่รัก ใจเย็นๆนิดนึงนะ ใช่ลี่จะใจเย็นๆคือ พี่ได้เห็น พูดว่ายังไงอ่ะพี่ได้เห็น มุมมอง ในการโกรธของลี่แบบนั้น พวกพี่ได้เห็นแล้ว แต่มันมีอีกหลายมุม ที่พี่ๆยังไม่ได้เห็น ลี่อยากเป็นดาราอยากเป็นนักแสดงเพราะอะไร เพราะว่าลี่คิดว่าลี่ทำได้สิ่งนี้ลี่ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย จริงๆไม่เคยทำอะไรเป็นเลยสักอย่าง ลี่พูดตามตรงเลยเอาคือแบบว่า วาสนามึงดีอะแต่มึงโง่อะเข้าใจปะ แล้วความโง่ของลี่มันพยายามอยากทำอะอยากทำอยากเรียนรู้อะ ลี่บอกให้นะว่าทำไมหลายๆคนพูดว่า ทำไมมึงทิ้งผัวรวยเพื่อที่จะแบบอยากเป็นดารา เอาพี่ หลายคนพูดถูกเดี๋ยวน้องขอพูดให้ทุกคนฟังตรงนี้ บางทีลี่ก็งงวาสนาตัวเองเหมือนกัน เด็กคนนี้พ่อแม่แยกทาง ไม่ได้รับความรักจาก ไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ สมบูรณ์ พ่อแม่แยกทางกันแต่เด็ก ครอบครัวไม่ได้ อบอุ่นขนาดนั้น แต่ลี่เป็นคนใฝ่ดีเป็นคนใฝ่ดีมีแต่ให้ตั้งแต่เด็ก มีแค่เรื่องเดียวก็คือใจร้อนถ้าไม่ผิดก็คือไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนยึดหลักความถูกต้องมากๆวันหนึ่ง ลี่บอกตัวเองว่า ลี่เนี่ย จะต้อง มีคนที่รักลี่ ที่รักลี่จริงๆก็คือลี่ ได้มีโอกาส มีแฟน4คน คือลี่เลือกอยู่กับเขาไม่ใช่เพราะว่าเขารวย หนึ่งอย่างความรวยต้องมีแล้ว ความรวยต้องมีแล้ว เพราะว่าลี่จะไม่ทำให้ไม่อยากให้แม่ลำบากเพราะตอนที่พ่อแม่เลิกกันแม่ลี่ลำบากมาก จำได้เลยก่อนมาประเทศไทยอ่ะ พ่อของลี่อ่ะ เอาแม่บ้านเอาคนใช้อ่ะ มาทำเมีย คิดดูสิ ตอนที่เขาเป็นคนใช้อ่ะเขาดูแลเราดีมาก เขาน่ารักมากแต่พอเขาได้มาเป็น เมียน้อยของพ่อเนี่ยเขาเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายมาก แล้วมันเป็นอะไรที่ฝังใจลี่มากๆเขา ลี่มีน้องสาว3คนนะ แม่เลี้ยงเนี่ยตอนพ่อไปทำงานอ่ะเขาไม่ให้กินข้าว เขาตีน้องสาวคนเล็กของลี่อ่ะ จนนิ้วหักอ่ะจนนิ้วงอแบบนี้อ่ะเชื่อไหมตอนเด็กๆ3พี่น้องลี่อ่ะลุมตีแม่เลี้ยงเลยคนหนึ่งลี่ก็ขึ้นคอน้องก็กัดขาคือแบบลุมตีแม่เลี้ยงเลยเขาไม่น่ารักมากๆแล้วเขาทำให้แม่ลี่เสียใจมากๆเขาทำให้แม่ลี่แบบ ต้องเลิกจากกับพ่อแล้วแม่ลี่ไม่มีอะไรออกไปจากบ้านชีวิตไม่เคยทำงานแล้วก็ออกไปจากบ้านไปเป็นอะไรรู้ปะ ไปเป็นคนรับจ้างล้างจานถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะก็คือขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แม่ลี่อ่ะต้องออกจากบ้านไม่เคยทำงานอ่ะแต่ไปเป็น คนรับใช้ล้างจานอ่ะต้องตื่นตั้งแต่ กี่โมงอ่ะ นอน5 ทุ่มตื่นตี 3อ่ะตื่นตี 3ตี 4อ่ะ เพื่อที่มาจัดร้านทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ลี่อยู่กับพ่อไม่ได้ทางบ้านอ่ะพ่อมีกระตังก็ถือว่าถ้าเป็นหมู่บ้านบ้านลี่ก็ มีกินมีใช้ไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยนะแต่พ่อลี่อะค้าไม้กฤษณา แล้วก็ มีทีวีให้ดูมีหมูเห็ดเป็ดไก่ให้กินมากกว่าบ้านคนอื่นๆอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละแม่ก็หนีออกจากบ้านเพราะว่าพ่อเอา คนนั้นมาเป็นน้อย ลี่ก็เลยฝังใจตรงนี้พ่อตีแม่เพราะเมียน้อย ตีแม่ต่อหน้าเมียน้อยคิดดูละกัน แล้วสามพี่น้องกอดกันร้องไห้อ่ะ เดี๋ยวตั้งสติก่อน ทุกคนยังอยากฟังอยู่ไหม <laughs> แต่ลี่เป็นคนรักแม่มาก รักแม่มากๆลี่ก็เลยหนีออกจากพ่อนะเพราะว่าเราเป็นลูกสาวคนโต ลี่เป็นลูกสาวคนโตคุณพ่อเนี่ย เป็นคนเวียดนามใช่ไหมแล้วก็ตระกูลเขาเป็นทหาร คนโตเนี่ยจะต้องเป็นลูกชายใช่ไหมแต่ไม่ได้ลูกชายแต่ได้ลี่เป็นลูกสาวพอได้ลี่เป็นลูกสาวเขาจะสอนให้ลี่เหมือนผู้ชายตอนเด็กๆลี่จะเหมือนผู้ชายมากจะไม่ได้เหมือนผู้หญิงเลย คือมีนิสัยเป็นผู้ชายเลยเขาสอนให้แกะไม้สลัดไม้ไม้กฤษณาทุกวันนี้ยังจำได้ทำยังไงให้ไม้แบบมีราคาทำยังไงให้แบบอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ลี่ยังทำได้ยังพอจำได้แกะสลักไม้พ่อสอนต่อยมวยพ่อสอนแบบต่อยมวยสอนแบบสอนป้องกันตัวสอนให้ลูกสาวคนนี้เป็นลูกชายแล้วพ่อก็มีความหวังกับเรามากแต่ทีนี้พ่อทำแบบนี้เราก็แบบรู้สึก แต่พ่อเป็นพ่อที่ดีนะ เป็นพ่อที่ดีหนูก็ตอนเด็กๆจำได้ก็ได้รับความอบอุ่นจากพ่อเหมือนกันนิดๆหน่อยๆแหละ มาชอบตอนไหนรู้ปะ มาชอบตอนไหนรู้ไหมตอนที่ แม่เลี้ยงอ่ะตีน้องสาวจนนิ้วงอแล้วพวกเราสามคนอ่ะลุมตีแม่เลี้ยงหนูก็กระโดดกัดคอคนนึงกัดคอกัดหูคือแบบตีน้องเราอ่ะคือมันไม่ได้อ่ะ แล้วพ่อเข้ามาเห็นตอนนั้นก็กลัว พ่อออกกลับมาจากทำงานพอดีตอนนั้นก็กลัวทีนี้ก็กลัวว่าพ่อจะตีแต่เชื่อไหมนี่คือช็อตที่แบบ มันนานมากแล้วที่แบบว่า พ่อ ที่แบบว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้เนาะ ตอนที่เขาเห็นตอนที่พ่อเข้ามาเห็นว่าพวกเราลุมตีแม่เลี้ยงตอนนี้ก็เขาคิดว่าจะกลัวแต่เราก็พูดให้ฟังแล้วก็นิ้วน้องเราก็งอจริงๆเชื่อไหมพ่อลี่อ่ะ ถีบไม่ใช่ถีบเขาเรียกอะไร ถีบแม่เลี้ยงกระเด็นติดฝาทะลุเลย ตอนนั้นก็แบบก็ดีใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยู่กับคุณพ่อไม่ได้ก็หนีจากพ่อไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหน ชีวิตเนี้ยไม่รู้เลยตอนอยู่ลาวอ่ะไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหนยังเด็กมากคือ หนีจากพ่ออ่ะคือต้องออกจากพ่อให้ได้เพื่อจะไปหาแม่สงสารแม่ แล้วก็ คือหลงทางอ่ะคือหลงทางแล้วก็ร้องไห้แบบแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนอ่ะ จนกระทั่งแบบก็มีคนพาไปเจอแม่จนเจออ่ะเชื่อไหมชีวิตอ่ะอยากเหมือนละครเลย เหมือนละครเลยพอไปเจอแม่ เห็นแม่นั่งล้างจานเห็นแม่อะไรขออยู่กับแม่แม่ไม่ให้อยู่อ่ะแม่ก็ตี แม่ทั้งตีทั้งแบบไล่กลับบ้านไปคือแบบไม่หนูจะอยู่กับแม่จะอยู่กับแม่จะช่วยแม่แม่ไม่ให้อยู่แม่บอกว่าถ้าอยู่หนูจะไม่ได้เรียนหนูต้องกลับไปหาพ่อหนูถึงจะได้เรียนแม่ไม่มีเงินหนูบอกหนูจะช่วยแม่ทำงานอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ยอมเชื่อไหมแล้วเหมือนหนังอะ เหมือนหนังเลยอะแม่ตีหนู แม่ไม่ให้หนูเข้าบ้านอะบ้านคนเป็นทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมบ้านคนทำก๋วยเตี๋ยวแม่ไม่ให้หนูเข้าไม่ให้อยู่เพราะแม่ไม่อยากให้หนูลำบากหนูรู้แม่ไล่หนูกลับบ้านเงี้ยหนูก็นั่งตากฝนอยู่ตรงนั้นอะจนหนูป่วยอะจนแม่ก็ยอมให้เข้ามาอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอะ ชีวิตลี่ก็ ไม่เคยทำงานเหมือนกันแล้วก็ไปช่วยล้างจานให้กับแม่ด้วยเรายังเด็กเนาะเรายังเด็กเราก็ไม่ได้รู้อะไรอ่ะ เขาให้ล้างจานใช่ไหมเราก็ยางแล้วก็เราก็ยกจานเยอะๆอ่ะแล้วจานมันก็แตกลงไปเลยเจ้าของร้านก็เอาไม้อะไร คีบถ่านเหรอไม้คีบถ่าน อะ เอามาฟาดลี่แม่ลี่ก็เอาตัวมาบัง โอ้ตอนนั้นรู้สึกแบบทำไมทำขนาดนี้จนหลังแม่ลี่แบบเป็นลายแล้วลี่ก็สัญญากับตัวเองเลยว่าจะไม่ทำให้แม่ลำบาก ลี่จะไม่อยากเห็นแม่ลำบากสงสาร แล้วก็ถ้าเกิดมีผัวเนี่ยลี่จะ ไม่ยอมให้ผัวคนไหนตีลี่เหมือนแม่ ถ้ามีผัวแต่ผัวต้องรักลี่มากๆคือนับตั้งแต่นั้นนะลี่ก็คิดแบบนี้เลย ลี่ก็คิดแบบนี้เลยลี่ก็แบบ ลี่จะไม่ยอมเหมือนแม่ลี่ แม่ลี่จะยอมพ่อทุกอย่างแต่ลี่ไม่ คือลี่จะ ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่สบาย ก็เลยเราไม่ได้มีความรักจาก ไม่ได้มีความอบอุ่นจากพ่อด้วยเราก็เลย ชอบคนมีอายุ ชอบคนมีอายุแล้วก็คิดเลยถ้ามีแฟนแก่เนี่ยหรือว่าคนมีอายุแต่ต้องมีอายุแก่หล่อนะ ต้องแก่หล่อนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แก่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะว่าลี่เป็นคนชอบแต่งตัวเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็แบบ ที่สำคัญรวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องลี่อยู่ด้วยลี่รู้สึกอบอุ่น ทำให้ลี่รู้สึกปลอดภัยทำให้ลี่รู้สึกว่าเขาเป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยลี่ถึงอยู่ด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนั้น ก็ถือว่าวาสนาดีเพราะว่ามันคือกฎของลี่เลยก็คือลี่จะต้องเป็นแบบนี้ เพราะตัวลี่ชอบคนมีอายุด้วยนั่นคือเหตุผลที่ทำไมว่า ลี่ถึงมีตังค์มากมายก็นั่นแหละมีผัวรวยมีแฟนรวย <laughs> ไม่อยากพูดเลยคือ พอมามีแฟนรวยอ่ะทุกคนบางทีเราก็งงแล้วพอมาอยู่เมืองไทย ชีวิตก็แบบอะไรก็ไม่รู้คือแบบงงมาก งงมากรีบไปไกลเป็นคือแค่หน้าปากซอยบ้าน คือไปนะไม่เคยไปเรียนเหมือนเด็กคนอื่น เรียนมัธยมอะไรประถมคืออะไรมหาลัยคืออะไรไม่มีไม่เคยเลยไม่มี feel นั้นน่ะ ลี่เคยนะเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว เจอรุ่นพี่คนหนึ่งเขาไปเรียนรุ่นเป็นเพื่อนมหาลัยใช่ไหมแล้วหนูก็ไปเขาชวนหนูไปแล้วก็แบบเห็นเขา มีเพื่อนแบบ เป็นนักเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาสนุกเนาะแบบ มีความสุขจังเลยลี่ก็ดูลี่ก็แบบอิจฉาลี่แบบ ไม่มีเพื่อนแบบนั้นนะ ไม่มี แป๊บนึงนะ ไม่ได้เพราะว่าหนูจะต้องไปทำงานต้องสวยเดี๋ยวนะเลอะ <laughs> ชีวิต แปลกมันโชคดีแต่มันแปลก แปลกมาก แปลกมากๆพ่อแม่จ้างครูมาสอนที่บ้านน่ะ ลี่จ้างครูกลับบ้านหนูจะนอน หนูจะนอนพ่อหนูไม่เคยไปเรียนที่โรงเรียนเหมือนคนอื่นพ่อแม่จ้างครูป้ามาจ้างครูมาสอนที่บ้านหนูจ้างครูกลับบ้านหนูจะนอน <laughs> เพราะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตอนเด็กๆดื้อ ดื้อ ดื้อมากดื้อแบบ ก็ซนอะเป็นเด็กซนอะแต่เป็นเด็กใฝ่ดีซนแต่ใฝ่ดีซนแต่จิตใจดี มีแต่ให้คือให้ อยากให้ ไม่รู้อะไรให้เพราะว่าอยากได้ความรักอะเข้าใจปะเหมือนแบบ นี่อยากได้ความรัก อยากได้ความรักจากเพื่อนจากทุกคน แต่ว่า ทุกคนก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเนาะ คิดแบบว่าจะเอาอย่างเดียวลี่ก็ไม่มีเพื่อนก็ได้ ไม่มีเพื่อนก็ได้ลี่ก็โอเค ตอนนี้ก็ happy เพราะว่าใช้ธรรมะปฏิบัติจิตใจนั่งสมาธิทุกวันก็ happy มาก happy มากๆคุยกับตัวเองทุกวันวันนี้ลิลลี่เหนื่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะสู้ๆนะขอให้แข็งแรงนะ เห็นไหมลิลลี่วันนี้พี่ๆเขาสอนเธอเธอต้องเชื่อฟังนะอะไร นี่ก็ต้อง คุยกับตัวเอง เป็นเพื่อนตัวเอง แฮปปี้พอมีแฟนคนแรกคนไทยคนแรกก็เป็นเพื่อนของแม่นะทุกคน <laughs> เป็นเพื่อนของแม่ เขาก็เจอตั้งแต่เด็กแล้วก็แม้แต่กระทั่ง อดีตสามีก็เป็นเพื่อนของพี่ชายบุญธรรมอย่างเงี้ยก็เห็นเราตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้วก็ เลิกกันไปแล้วก็จากนั้นก็เป็นต่างชาติหมดเลย เพราะว่าลี่เป็นคน ลี่มีโอกาสได้คบคนไทยแค่คนเดียวที่เหลือก็เป็นต่างชาติหมดเลยเพราะว่า ลี่เป็นคนโรแมนติกอ่ะ ลี่เป็นคนโรแมนติก เป็นคนโรแมนติกในความรักเป็นคนรักที่แบบ มันแบบโลกสีชมพูอะไรประมาณเนี้ยเป็นคนเดี๋ยว เป็นคน ขี้อ้อน เป็นคนขี้อ้อนคือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกเขา คือทุกคนน่ะที่ไม่ให้ลี่เป็นดาราไม่ใช่ว่าเขาหึงหรืออะไรนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดเขาไม่ได้หึงอะไรลี่เลยแม้กระทั่งอดีตสามีคือไม่เคยหึงเลย ลี่ไม่เคยเจอใครหึงลี่เลยมีแฟน4 คนไม่มีใครหึงลี่เลย ลี่ชอบแต่งตัวชอบอะไรคือได้หมดขออย่างเดียวอย่าคิดเป็นดาราอย่าคิดหาเงินเพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าลี่ อ่อนต่อโลกไงอ่อนต่อคนมองคนไม่ออกไง เราให้เพราะว่าเราอยากได้ความจริงใจสุดท้ายเราก็ไม่ได้ความจริงใจตอนนี้ก็เชื่อเขา แต่ ลี่พูดเสมอว่าวันหนึ่ง ลี่คิดอะไรลี่อยากได้อะไรลี่เป็นแบบนั้นเพราะลี่เชื่อพลังการอธิษฐานลี่เชื่อพลังการขอเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ ลี่ดูตัวเองในกระจกถูกปะ กูต้องเป็นนางเอกกูต้องเป็นดาราแล้ววันนี้มันก็เป็นจริง เมื่อเราเชื่อพลังงานนั้นนะเราศรัทธาพลังงานนั้นนะมันก็เป็นจริงลี่ไม่เชื่อเลยว่าชีวิตกูจะมีแต่ผัวรวยอย่างเดียวไม่เอา ทำไมถึงอยากเป็นดาราเพราะว่าอยากหาเงินเอง อยากหาเงินเองอยากมีเงินใช้เองอยากเรียนทำงานอยากรู้จักคนอยากมองดูคนออกอยากเป็นนักธุรกิจเหมือนผัว เหมือนแฟนอยากเป็นเหมือนเขา แต่รู้ว่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ลี่เชื่อ วันเนี้ยเชื่อไหมว่า ลี่ทำงานวันแรกอะ ทั้งชีวิตลี่อะลี่ใช้เงินเดือนเป็นล้านล้านเลย แต่ ลี่ไม่เข้าใจคำว่าเงิน ลี่พูดเลยไม่เข้าใจคำว่าเงิน เงินคืออะไรคือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ คือมีเงินใช้จนชีวิตไม่ต้องทำอะไรกินนอนเที่ยวทำบุญอยู่กับลูกกินนอนเที่ยวทำบุญอยู่กับลูกกินนอนเที่ยวทำบุญอยู่กับลูก นี่ก็คิดชีวิตมันจะมีแบบนี้เหรอมันจะมีแค่นี้เหรอ มันจะเป็นแค่นี้เหรอ คือแบบมันจะดีเกินไปปะมันจะเกินไปหรือเปล่ามันดีจนมันเบื่อมันดีจนมันไม่ใช่เป็นคนมันต้องไม่ใช่แบบนี้เป็นคนมันต้องมีความทุกข์เป็นคนมันต้องทำงานเป็นคนมันต้องมีความรู้เป็นคนมันต้องเข้าใจคำว่าชีวิตอะพี่เข้าใจปะแต่หนูไม่เข้าใจเลยสักนิด หนูเอาแต่พูดว่า อะไรวะทำไม คือมันวาสนาดีอ่ะดีมันก็ดีจริงนั่นแหละแต่มัน ทุกคนไม่ได้อยู่ในจุดของลี่ทุกคนไม่เข้าใจ คือเชื่อไหม พอลี่เลิกกับ ตอนที่ลี่คบกับแฟนอะ ลี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าแฟนจะเลิกกับลี่ไม่เคยคิดเลยสักคนเดียวแม้แต่คนเดียว ลี่มั่นใจเสมอว่าเขาจะต้องอยู่กับลี่เสมอ ถูกไหม ต่อให้ลี่ทำตัวไม่น่ารักยังไงเขาก็จะไม่ไปไหนแต่เชื่อไหมพอลี่เลิกกับแฟนคนที่ คนที่สองอะ อดีตสามีคือเลิกกันไปก่อนแล้วก็กลับไปมีคนที่สามแล้วค่อยกลับมาใหม่คือเลิกกันแล้วก็กลับมาเลิกกันแล้วก็กลับมา ลี่ก็เลยคิดว่า ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเรา ถ้าหนูไม่ดีเขาก็เลิกกับหนูเอาพอเลิกกับหนูหนูไม่ได้มีปัญญาไปหาเงินอะ ถ้าหนูไม่เริ่มตอนเนี้ยแล้วหนูจะเริ่มตอนไหนใครจะมาเลี้ยงหนูตอนแก่ ถูกไหมทุกคน คือ เขาอยู่กับลี่เพราะว่าเขารักในความสวยเหรอรักในความไร้เดียงสาคือเขารักเขาเมตตา มันมีวันเบื่อนะทุกคนมันมีวันเบื่อ ต่อให้รักขนาดคือลี่รู้แค่ว่าคู่อะ คู่ของเราเนี่ย ถ้าดีมันยังอยู่ด้วยแต่ถ้าไม่ดีมันก็คือแยกจาก